ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนสสิริชัยสิริชัยสุทธิกรนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast นะครับ ใน อี พี นี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับหนังสือ Future Mindset นะครับ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ผมตื่นขึ้นมาแล้วไปอ่านเจอประโยคประโยคหนึ่ง พอผมอ่านแล้วรู้สึกว่าประโยคนั้นมันสามารถเคลียร์ความคิดหรือว่า flashback อะไรต่างๆ ได้เข้ามามากมายพอสมควร เป็นประโยคของคุณธนวัฒน์ศรีใส อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยคสั้นๆว่าเราพยายามวางแผนเพื่อวันข้างหน้า จนลืมไปว่าวันนี้ก็คือชีวิต เป็นประโยคที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเหมือนทำให้มองย้อนกลับมามองในทุกๆวันนี้ว่าทุกวันนี้ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยเราทำเพื่ออะไร แล้วมันส่งผลอะไรต่ออนาคตนะครับ เอ่อ คนเราจะมีนิสัยมองอนาคตของตัวเองในวันข้างหน้าอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่มัธยมต้น มัธยมปลาย จะมองว่าช่วงมัธยมปลายเราจะไปเรียนต่อมหาลัยไหน เรียนในคณะนั้นสาขานั้นแล้วจะส่งผลยังไงต่ออาชีพของเรา ก็จะมีการมองเกิดขึ้น อันนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่นี่อยู่ สอง สาม สี่ ปี แล้วข้างหน้าเราจะไปยังไงต่อ ก็จะมีการ jumping ไปมองภาพอนาคตของเราอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าก็จะแบ่งเป็นสองประเภทอีกว่า คนที่มองแล้วลงมือทำกับคนที่มองแล้วว่าตัวเองอยากทำอะไร แต่ก็เฉยๆกับมัน ก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะ ในหัวข้อนี้ผมจะมาพูดถึงคนที่มองแล้วลงมือทำ คนที่มองแล้วลงมือทำเนี่ยเขาจะมองแล้ววางแผนไว้อย่างดีเลยครับว่าเส้นทางที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรบ้าง แล้วหน้าที่การงานที่กำลังทำอยู่มันส่งผลอะไรต่อเป้าหมายของเขา และมันมีประสิทธิภาพพอหรือเปล่าประโยคที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้อาจจะมองว่าคนเหล่านี้เป็นเป็นคนที่ productive ค่อนข้างมากเลยนะครับ คือมีการวางแผนอะไรต่างๆ ไม่ว่าหน้าที่การงานอะไรต่างๆ เขาสามารถที่จะวางแผนแล้วก็ลงมือทำของมันมาได้จริงๆ รวมไปถึงเวลาว่างในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยลงไปกับอะไรบ้าง เขาจะพยายามตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตออก คนพวกนี้จะ fix มากๆครับ เกี่ยวกับเวลาที่เขามีในแต่ละวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย เขาจะลงไปกับอะไรบ้าง เขาจะไม่ค่อยลงไปกับสิ่งที่แบบว่าจะเรียกว่าไม่มีประโยชน์ต่อเป้าหมายของเขาที่เขาได้วางไว้อะคือเขาจะมีความ productive ในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงนะครับ คือถามว่าเรื่องนี้มันมันมันดีไหม มันดีนะครับ เพราะว่าการที่เรามีเป้าหมายในชีวิตแล้วเราลงมือทำอะแน่นอนแหละว่าหน้าที่การงานของเราก็จะดีขึ้นตามที่เราได้คิดไว้ แล้วก็ลงมือทำตามสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าไว้ มันมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีครับ มันเป็นเรื่องดีนะ แต่ว่าเราอย่าลืมไปนะครับว่าวันนี้ของเราก็คือชีวิตนะครับ การวางเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีต่ออนาคตเราก็จริง แต่เราต้อง balance ระหว่าง work กับ life นะครับ เป้าหมายของเราส่งผลอะไร เงิน บ้าน รถ หรืออะไรก็ตามที่คุณได้ใฝ่ฝันไว้ คราวนี้ลองคิดดีๆครับว่าสิ่งเหล่านั้นตอบโจทย์ชีวิตเราจริงๆหรือเปล่าครับ หรือมันเป็นแค่วัตถุวัตถุหนึ่งที่ทำให้เราได้มันมาแล้วเรารู้สึกว่าเรามีหน้าตาในสังคม เรามีคุณภาพชีวิตที่ดี คนอื่นมองเราเข้ามารู้สึกว่าเราเป็นคนประสบความสำเร็จ แล้วถ้าถามว่าชีวิตประจำวันของพวกคุณตอนนี้มันแย่ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับ คือบางทีความสุขในการใช้ชีวิตมันอาจจะไม่ใช่รถหรือบ้านหลังใหญ่ๆที่เราได้ฝันไว้ แต่มันอาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาเวลาหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราครับ เป็นช่วงเวลาเล็กๆที่เราไม่เคยไปสนใจมันหรือว่าโฟกัสมันจริงๆว่าเวลานี้เรามีความสุขกับมันจริงๆ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราอยู่ใน Discord กับเพื่อนๆแล้วเล่นเกมด้วยกันประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแค่นั้น อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้เจอเพื่อนที่ทำงานในเช้าวันจันทร์แล้วเล่าว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราไปทำอะไรมาบ้าง หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราได้ดูรายการที่ชอบหรือว่าหนังที่ชอบใน Netflix ไปพร้อมๆกันกับครอบครัว ช่วงเวลาเหล่านี้ที่ผมได้พูดมาตอนนี้มันยังเป็นความสุขของพวกคุณอยู่หรือเปล่าครับ ลองมองดีๆครับว่าความสุขในชีวิตของคุณที่แท้จริงแล้วมันคืออะไร ขอบคุณที่ติดตาม Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast ครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ